เซ็นทรัล กระบี่คือโครงการแห่งความยั่งยืนในการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งเป็นแหล่งที่ต้องไปเช็คอินใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากๆ ที่จะทำให้คุณต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอน มาดูกันว่าเซ็นทรัล กระบี่มีอะไรบ้างที่ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องไปเช็คอินให้แล้วไป เซ็นทรัล กระบี่ ศูนย์การค้าต้นแบบด้านความยั่งยืนแห่งแรกของไทย เซ็นทรัล กระบี่เป็นโครงการ mixed-use มูลค่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทที่รวมถึงศูนย์การค้า โรงแรม และคอนโดมิเนียมออกแบบภายใต้แนวคิด Made by กระบี่ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นของกระบี่ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากสวนปาล์ม เรือหัวโทง และวิถีชีวิตชาวประมงทำให้เซ็นทรัล กระบี่เป็นศูนย์การค้าต้นแบบด้านความยั่งยืนแห่งแรกของไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล Certification Zero Level แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความยั่งยืน เซ็นทรัล กระบี่ยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ Tourist Destination Hub ที่มีไฮไลท์น่าสนใจมากๆ เช่นจุดชมวิวเขาพนมเบญจาฮาร์เบอร์แลนด์แห่งแรกของภาคใต้ และ night market ขนาดใหญ่ที่เป็นจุดรวมของฝากของดีท้องถิ่น และสินค้าแบรนด์ดังที่เป็น must have item ของนักท่องเที่ยว กระบี่ เมืองต้นแบบของการท่องเที่ยวยั่งยืน กระบี่เป็นเมืองที่งดงามและสมดุลที่สุดของประเทศไทยที่ธรรมชาติ วัฒนธรรม และผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนทำให้กระบี่ได้รับการยกให้เป็นเมืองต้นแบบของการท่องเที่ยวยั่งยืน Sustainable Tourism ซึ่งเซ็นทรัล กระบี่ถูกพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์การต้นแบบด้านความยั่งยืนแห่งแรกของประเทศไทยที่ใช้แนวคิด Regenerative Design เพื่อให้ธรรมชาติและธุรกิจอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความสมดุล เซ็นทรัล กระบี่ต้นแบบศูนย์การค้าด้านความยั่งยืนออกแบบด้วย Landscape Architecture ที่เคารพต่อธรรมชาติและทัศนียภาพของเมืองซึ่งไม่สร้างตึกสูงบดบังทิวทัศน์แต่ผสานอาคารเข้ากับภูมิทัศน์รอบข้างทำให้เซ็นทรัล กระบี่เป็นศูนย์การค้าต้นแบบด้านความยั่งยืนแห่งแรกของไทย เซ็นทรัล กระบี่ ห้องรับแขกของเมือง เซ็นทรัล กระบี่ไม่ใช่เพียงแค่ศูนย์การค้าแต่เป็นศูนย์กลางชีวิตเมือง ที่พร้อมเป็นห้องรับแขกของเมืองพื้นที่แห่งการพบปะและชีวิตที่มีกว่า สามร้อย แบรนด์รวมถึง Tops Power Buy Superstores บี สอง เอส Auto หนึ่ง ร้านอาหารฮาลาล และ Starbucks วิวสวยที่สุดในอันดามันทำให้เซ็นทรัล กระบี่เป็นจุดที่ต้องไปเช็คอินให้แล้วไป แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความสะดวกสบาย เซ็นทรัล กระบี่ยังมีบริการครบครันเพื่อนักท่องเที่ยวเช่นบริการแลกเปลี่ยนเงินตรา แวต refund บริการเช่ารถ ส่งพัสดุ และจำหน่ายแพ็กเกจทัวร์ทำให้นักท่องเที่ยวสะดวกสบายมากขึ้น กระบี่ จุดหมายปลายทางระดับโลก กระบี่เป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกที่มีอ่าวมาหยาเป็นชายหาดที่สวยที่สุดและยังเป็น Hollywood film location ของภาพยนตร์ดังเช่น The Beach Fast and Furious เก้า และ Jurassic World ทำให้กระบี่มีความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีเช่นลูกปัดโบราณ งานแกะสลักเรือไม้ และการแสดงพื้นบ้านอย่างมโนรา รองเงง และประเพณีลอยเรือชาวเลที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพจากทั่วโลก แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความงดงาม เซ็นทรัล กระบี่พร้อมเป็น Tourist Destination Hub แห่งใหม่ที่รองรับการท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดด้วยทำเลที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเมือง สนามบิน และอ่าวนางทำให้นักท่องเที่ยวสะดวกสบายมากขึ้นในการเดินทาง ปักจุดไฮไลท์ เช็คอินมุมสวย เซ็นทรัล กระบี่มีปักจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆ เช่นกระบี่ Viewpoint โทมัสคอปที่ชมวิวเทือกเขาพนมเบญจาแบบพาโนรามาพร้อมมาสคอต น้องปูอันดา สะท้อนความอุดมสมบูรณ์แห่งอันดามัน ซึ่งให้ทุกคนมีส่วนร่วมตั้งชื่อเพื่อฉลองอัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างภาคภูมิ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความสวยงาม สถาปัตยกรรมของเซ็นทรัล กระบี่กลมกลืนกับธรรมชาติที่อาคารทั้งโครงการได้รับแรงบันดาลใจจากหมู่เกาะเล็กๆกลางทะเลอันดามัน สวนปาล์ม และเรือหัวธงทำให้เซ็นทรัล กระบี่เป็นศูนย์การค้าที่สวยงามและเหมาะสมกับธรรมชาติ ฉลองเปิดแลนด์มาร์คใหม่ต่อเนื่อง เจ็ดสิบสอง วัน เซ็นทรัล กระบี่ฉลองเปิดศูนย์การค้า เจ็ดสิบสอง วันต่อเนื่องด้วยกิจกรรมที่สะท้อนหัวใจแห่งความยั่งยืนของเมืองเช่น Berner Workshop by นทพนายังกูลเวิร์กช็อปออกแบบเครื่องประดับจากวัสดุรีไซเคิลถ่ายทอดแนวคิด Sustainability with Style เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นบทใหม่ของเมืองยั่งยืน Made by กระบี่ อย่างแท้จริง แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของความยั่งยืน เซ็นทรัล กระบี่ยกระดับแนวคิดความยั่งยืนให้จับต้องได้และสนุกขึ้นผ่านศิลปะและคาแรคเตอร์ที่คนกระบี่ภาคภูมิใจพบกับน้องปูอันดา มาสคอตแห่งความสุขของเมืองและกระบี่แมน มนุษย์โบราณแห่งอันดามันในเวอร์ชั่นร่วมสมัยที่ออกแบบรวมกับคนกระบี่กว่า สิบเอ็ด ชุมชนเช่นช่างผ้าบาติก กลุ่มแม่บ้านวัยเกษียณ ศิลปินรุ่นใหม่ และวงพาณิชย์กระบี่ทำให้เซ็นทรัล กระบี่เป็นแหล่งที่ต้องไปเช็คอินให้แล้วไป เซ็นทรัล กระบี่เปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบถึงยี่สิบสองนาฬิกาและวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบแปด เป็นต้นไปเปิดให้บริการตามปกติเวลา สิบถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เซ็นทรัล กระบี่เป็นแหล่งที่ต้องไปเช็คอินใหม่